สวัสดีครับ วันนี้มีร้านสะดวกซื้อ ในร้านด้วยนะครับ รีวิวร้านสะดวกซื้อในร้านด้วยนะครับ เดี๋ยว จะตามไปดูนะครับ ทุกคน ไปดูเลยนะครับอยู่นู่น จะพาไปดูนะครับ ก่อนอื่นเลยเข้ามาในร้านแล้วก็เดินตรงไปนะครับ จะมีกล่องอยู่ตรงนู้นอยู่ครับ นี่ตรงนี้ แล้วจะมีร้าน ร้านนี้อ่ะมันก็จะมีแต่ทุกคนต้องเคาะประตูก่อนนะครับ หรือว่าพูดก่อนก็ได้ มีมีที่พูดอยู่ตรงนี้นะครับ พูด พูดให้ฟู่ได้ยินนะครับ แล้วก็พูดหลายครั้งก็ได้ครับ แล้วถ้าเกิดพูดฟู่ได้ยินนะครับ ฟู่ก็จะบอกว่า สั่งได้เลยครับโอเคไหมครับนี่ร้านนี้สวยมากเลยนะครับ นี่ร้านนี้ ร้านสะดวกซื้ออะไม่ไม่มีป้ายติดนะคะ มีแต่พวกกล่องเอากล่องมาเอากล่องอื่นๆมาทำนะครับ บ๊ายบาย